คุณหรือเปล่าที่กำลังทำงานอย่างหนักเพื่อสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัว แต่ขณะเดียวกันก็ไม่มีเวลาให้กับครอบครัวของคุณเช่นกัน คุณหรือเปล่าที่มีความฝันอยากจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในบั้นปลาย แต่ทุกวันนี้กลับไม่มีความสุขเพราะมีปัญหากับครอบครัวและคนรอบข้างอยู่บ่อยครั้ง คุณหรือเปล่าที่มีความฝันอยากจะเที่ยวรอบโลกตอนเกษียณ เลยทำงานหาเงินอย่างหนัก แต่กลับพบว่าเมื่อเกษียณแล้ว ร่างกายก็ไม่เอื้ออำนวยให้เที่ยวได้อีกแล้ว คุณหรือเปล่าที่อยากจะเป็นที่รักของใครๆ จนบางครั้งทำให้ต้องละเลยจุดยืนหรือความเชื่อของตัวเอง หากคุณมีอาการดังกล่าวข้างต้น คุณรู้หรือไม่คะว่าตอนนี้ชีวิตของคุณกำลังเสียสมดุลอยู่ วันนี้ Be Yourself Be Better ขอนำเสนอแนวคิดลูกบอล 5 ลูกของ Brian Dyson อดีต CEO ของ โคคาโคล่า มาฝากกัน เพื่อให้คุณได้ฉุกคิดและหันกลับมาสร้างสมดุลในชีวิตของตัวเอง ก่อนที่มันจะสายเกินไป และถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกันเลยค่ะ ไบรอัน ไดสัน เป็นชาวอาร์เจนตินา เริ่มทำงานกับโคคาโคล่าตั้งแต่ปี 1959 โดยมีหน้าที่ดูแลธุรกิจในแถบลาตินอเมริกา แคริบเบียน และเม็กซิโก ก่อนที่จะถูกมอบหมายให้มาดูธุรกิจภาพรวมของกลุ่มโคคาโคล่า และก้าวมาเป็น CEO ของบริษัท โคคาโคล่า เอ็นเตอร์ไพรส์ ในช่วงปี 1986 ถึงปี 1991 และก็แน่นอนเมื่อเขาก้าวขึ้นมาเป็นผู้บริหารสูงสุดขององค์กรอย่าง โคคาโคล่า เอ็นเตอร์ไพรส์ ทำให้เขามีงานการที่รัดตัวมากมายในแต่ละวัน จนในที่สุดเขาได้ตกผลึกเรื่องการสร้างสมดุลให้กับชีวิตด้วยหลักการ Five Balls of Life หรือลูกบอล 5 ลูกของชีวิต แนวคิดเรื่อง Five Ball of Life หรือลูกบอล 5 ลูกของชีวิต ได้ถูกพูดถึงครั้งแรกในปี 1991 เมื่อไดสันได้ไปแสดงสุนทรพจน์ให้กับนักศึกษาที่สถาบันเทคโนโลยีจอร์เจีย และสุนทรพจน์ครั้งนี้ได้ถูกพูดถึงกันอย่างกว้างขวาง เพราะมันสามารถสร้างแรงบันดาลใจและช่วยให้ใครหลายๆคนเปลี่ยนแปลงการใช้ชีวิตของตัวเองได้ ไดสันได้กล่าวว่าในชีวิตของคนเรานั้นต้องรู้จักรักษาสมดุลของ 5 สิ่งที่สำคัญในชีวิตไว้ให้ได้ เพราะถ้าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดพังเสียหาย คุณไม่สามารถเรียกมันกลับมาหรือไปหามันมาจากที่ไหนได้อีกแล้ว ไดสันได้เปรียบเทียบการรักษาสมดุลชีวิตคล้ายๆกับเกมที่เราต้องโยนลูกบอลทั้ง 5 ลูกที่ประกอบไปด้วยลูกแรกเป็นเรื่องของงาน ลูกที่ 2 คือครอบครัว ลูกที่ 3 คือสุขภาพ ลูกที่ 4 คือเพื่อน และลูกสุดท้ายก็คือจิตวิญญาณของเรา หน้าที่ของเราก็คือพยายามประคับประคองให้บอลทั้ง 5 ลูกลอยอยู่ในอากาศไม่ให้ตกลงมา แต่ข้อแม้ในเกมนี้ก็คือมีลูกบอลอยู่1ลูกที่ทำจากยาง นั่นก็คือลูกบอลของงาน ส่วนลูกบอลที่เหลือทำจากแก้วทั้งหมด ดังนั้นถ้าลูกบอลที่ทำจากยางตกลงพื้น มันก็ยังสามารถเด้งขึ้นมาใหม่ได้เสมอ แต่ลูกบอลลูกอื่นไม่ว่าจะเป็นครอบครัว สุขภาพ เพื่อน หรือแม้กระทั่งจิตวิญญาณของเรา ถ้ามันตกพื้น มันอาจจะบิ่น ร้าว หรืออาจจะแตกไปเลย ไม่มีทางกลับมาเหมือนเดิมได้อีก สิ่งที่ไดซันกำลังจะสื่อให้เราเข้าใจก็คือ ถ้าวันนี้คุณตกงาน หรือไม่ชอบงานที่ทำอยู่ คุณสามารถที่จะเปลี่ยนหรือเลือกใหม่ได้เสมอ ชีวิตของคุณก็ยังเหมือนเดิม แต่ถ้าลูกบอลลูกอื่นไม่ว่าจะเป็นครอบครัว สุขภาพ เพื่อน หรือจิตวิญญาณของคุณ ถ้าคุณทำมันตก คุณไม่สามารถทำให้มันกลับมาเหมือนเดิมได้ เพราะลูกบอลลูกนั้นจะมีรอยบิ่น ร้าว หรืออาจจะแตกไปเลยก็ได้ แม้ว่าความสำเร็จในหน้าที่การงานและการเงินจะมีความสำคัญมากในโลกของทุนนิยมอย่างเช่นทุกวันนี้ แต่มันก็ไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดที่คุณจะต้องแลกทุกอย่างในชีวิตกับมัน มีคนมากมายที่ทำงานอย่างหนักเพื่อแลกกับเงิน และเอาเงินที่ตัวเองหามาได้อย่างยากลำบากไปจ่ายให้กับคุณหมอเพื่อช่วยรักษาตัวเอง หรือบางคนยอมแลกทั้งครอบครัว มิตรภาพ หรือกระทั่งจิตวิญญาณของตัวเอง เพื่อความสำเร็จในหน้าที่การงานหรือการเงิน โดยคิดว่าเมื่อตัวเองมีเงินมากมายแล้วคงจะมีความสุข แต่อย่าลืมว่าเงินไม่สามารถซื้อความสุขจากการมีครอบครัวที่ดี สุขภาพที่ดี และเพื่อนที่ดีได้นะคะ สิ่งที่สำคัญอีกเรื่องที่ไดซันอยากจะฝากให้เราได้คิดก็คือ balance ลูกบอลทั้ง 5 ลูกไม่ให้ตกแตก และเพื่อให้เกิดความสมดุลในชีวิตของคุณให้มากที่สุด ไม่ผิดถ้าคุณจะอยู่ในวัยสร้างฐานะ แล้วคุณจะให้ความสำคัญกับลูกบอลที่เป็นเรื่องงานมากกว่าลูกบอลลูกอื่น ไม่ผิดถ้าคุณจะเริ่มมีฐานะที่มั่นคง แล้วคุณจะให้ความสำคัญกับลูกบอลครอบครัว สุขภาพหรือเพื่อนมากกว่าลูกบอลลูกอื่นๆ ออกแบบให้เหมาะกับชีวิตของคุณ โดยที่ไม่ละเลยบางเรื่องจนกลับมาแก้ไขมันไม่ได้ เพราะลูกบอลนั้นได้ตกแตกไปแล้ว หลังจากฟังแนวคิดของ Five Ball of Life จาก Brian Dyson แล้ว เราอยากจะชวนพวกคุณกลับมามองดูชีวิตของตัวเองว่า คุณกำลังให้ความสำคัญกับลูกบอลลูกไหนมากเกินไปหรือไม่ จนละเลยลูกบอลลูกอื่นๆอยู่หรือเปล่า เพราะเอาเข้าจริงๆ ลูกบอลทั้ง 5 ลูกก็มีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันอย่างแยกไม่ออก เช่น ถ้าวันนี้คุณสุขภาพไม่ดี ก็อาจส่งผลต่อ performance ในการทำงานของคุณ หรือตอนนี้คุณมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ทำให้เกิดความเครียด ก็จะทำให้สุขภาพคุณย่ำแย่ และผลการทำงานก็ออกมาไม่ดีตามไปด้วย ถ้าคุณยังมีโอกาสจะปรับและแก้ไข ลองแบ่งเวลาของคุณเพื่อรักษาลูกบอลแต่ละลูกของคุณให้สมดุล เนื้อหาวันนี้ฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะ สามารถบอกเราผ่านทางคอมเมนต์ด้านล่าง และถ้าอยากให้ทางช่องของเราทำเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็บอกเรามาได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเหมือนเคยค่ะ ก่อนจากกันขอฝากคำคมจาก Brian Dyson ที่ว่า Don't undermine your worth by comparing yourself with others. It is because we are different that each of us is special. อย่าดูถูกตัวเองโดยการเปรียบเทียบกับคนอื่น เพราะคนเราแตกต่างกัน หากคุณชอบคลิปนี้แล้วไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเรา ช่วยกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งให้เราหน่อย เพื่อที่เราจะได้นำเสนอคลิปดีๆ ส่งตรงไปถึงหน้าจอมือถือของคุณเลยค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนได้ออกไปใช้ชีวิตในแบบของคุณ ในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น Be yourself, be better. สวัสดีค่ะ